สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านปากพลนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าทำการชนในรอบวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู วัวนี้คู่นี้ก็เป็นคู่เอกนะครับเป็นคู่เอกที่เราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงกว่าจะถึงวันชนนะครับวันนี้ครับพี่บ้าวส่งครับ
นี่ครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่บ้าวเชิญแนะนำตัวสมาชิกคุณรู้จักนะครับ
เชอรี่ครับ
ครับผมมาจากใครได้ครับนี่
ไอ้กู้จอมทัพปัตตานีครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ข้าวงามเป็นโรงเรื่องเล็กครับเรื่องสร้างเมืองครับ
หรือว่าไอ้สามเมืองนะครับ อายุกี่ปีแล้วครับ
6-7 ปีครับ
6 ถึง 7 ปีประมาณนี้นะครับเป็นทายาทหรือลูกตัวนี้พอสามไหมครับ
ไม่ใช่รามนี่ครับ
ไม่ใช่สามนะครับตัวนี้ผ่านการชมอะไรกี่ครั้งครับ
สี่กังครับ
4 ครั้งแล้วนะครับ4 ครั้งแล้วครั้งล่าสุดนี่ชนะที่มาครับ
ชนะทีนี้ครับปากคุณครับ
ชนะที่นี้ปากพลมานะครับกี่นาทีครับชนะที่น้องชนะมานั้น
20 เรื่องนาทีครับ
20 กว่านาทีแล้วนะครับ20 กว่านาที ทางชนก็เป็นยังไงตอนนั้น
เช่นเรื่อยๆครับ
ชนเลยสไตล์คลาสสิกนะครับชนเลยสไตล์คลาสสิกน้องติดคูรอบนี้วางกี่นาทีครับเป้า
25 นาที
25 นาทีทางชนก็คือ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ครับเป็นน่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจนะครับบ้าไม่อยู่ขอได้ประมาณสักกี่วันแล้วตอนนี้
10 วันเลย
10 วันแล้วสะดวกสบายนะตอนนี้ลมหลืนนี่ไม่ติดดินมัน
ครับ ครับ
วัวก็ไม่เขียดด้วย
ครับ
ครับยบสาวๆก็ยบมายบมาได้ <laughs> ตอนน้องติดคูรอบนี้กินยากินน้ำปกติไหมครับ
ปกติครับ
ไม่ต้องกรอกไม่ต้องป้อมต้องทำหนุ่ยนะครับ
ครับ
น้องติดคูรอบนี้โดนเกเรไหม
ดันครับดัน
โดนแรงไหม
ครับดันเองครับ
แทงมดไหมหรือว่าเอาแต่ควานอย่างเดียว
เต่ งมัดเลยครับ
เอาแทงควานก็ไม่เว้น
ครับ
อ๋อแทงมดแสดงว่าตอนเช้าไม่ติดคูนี่คือปกติ
ครับ
แสดงว่าก็เป็นสัญญาณ ของเขานะครับ ยานี่บ้าหาเองเลยว่าเช้าก็สมัคร
อาจารย์มั่งเนี่ยมั่งครับ
ปนเปกันไปนะครับปนเปกันไม่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกก็คือหาเองถ้าฝนตกบางทีก็เช้าเขามั้ง
ครับผม
ครับผม บ้าผัดหนองเดินมันกิโลครับรอบนี้
วันหนึ่งประมาณ6 ลูก
5-6 โล
ครับ
หนองดนวันนี้เดินกี่เชือกครับ
ช่องครับ
สองเชือกครับสองเชือกหลักยกควานนู้นไป
ยกมั่งนะครับ
ยกมั้งก็ไม่รู้แทงใคร
เวลาเหนื่อยๆ
ไม่รู้แทงใครแทงควานนะเพราะเดินกันสองคนนะ รอบจะถึงวันชนตอนนี้ไอ้สามเมืองตอนนี้ในสายตาบ้างสองคนมีความสดความผอมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
พร้อม 100% แล้วครับ
พร้อม 100% พรุ่งนี้ชนได้ชนแล้วนะ
ครับ
ชนได้ชนรอบนี้บ้างมันใจแค่ไหนครับ
มันได้ 100% เลยครับ
มันใจเต็มร้อยร้อยโบเลยนะครับครั้งนี้เดิมมันเท่าไหร่ครับ
ครับ 1 ล้านครับ
1 ล้านนะครับ1 ล้านหรือ1 โลนะครับภาษาบ้านเรานะครับผมอยากให้บ้าวทั้งสองคนฝากถึง FC หรือผู้ติดตามของไอ้สามเมืองหนะครับรอบนี้ครับ
ครับ ฝากถึง FC นะครับทางบ้านนะครับกล้อง FC นะครับข้าวดำเมืองนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ18 นี้กูว่านะครับ
ครับผม บ้าวมีฟ้าไว้ครับผม
มัน
เหมือนกันนะครับ
FC มาเลย มาช่วยเชียร์เลยนะครับ
ครับผม ยังไงก็สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านปากพลนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับในวันพุธที่ 18 ตุลาคมนี้ครับเป็นคู่เอกครับ1 ล้านบาทนะครับ1 ล้านบาทนะครับ คู่เอกคู่ที่5ของรายการนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ้านทั้งสองคนแล้วก็เจ้าไอ้สามเมืองเอาเบี้ยเอาชัยชนะเอาเงินโลลบขายลบเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาในสภาขอบคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านปากพลนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวทำการชนในรอบวันพุธที่ 18 ตุลาคมนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์บางอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ที่สมาชิกเห็นคือชมนะคือครูเอกอีกคู่นึงนะครับครูเอกอีกคู่นึงนะครับสวัสดีครับบ้าครับ
สวัสดีครับ
ขอท้าวิธีกับบ้าชื่ออะไรครับตอนนี้บ้าชื่ออะไรครับ
นายยอดครับนายยอด
ครับผม มาจากใครคนนะครับ
ไทโก้วัยรุ่นได้เดียวครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับบ้า
โน้ตลังเก้ากลมไว้ยักครับ
ครับผมอายุกี่ปีแล้วครับน้องวัวตัวนี้
ที่ปีกลึงครับ
4 ปีครึ่งแล้วครับอย่างล่ออย่างสดอย่างสมบูรณ์นะครับตัวนี้คือเขาเดิมเลยไหมป้า
ก็เดิมครับ
เขาเดิมแล้วตัวนี้ผ่านการชมเลยกี่ครั้งครับ
หกครั้งครับ
6 ครั้งครั้งล่าสุดที่ชนะได้มาครับป้า
ถุงปูครับ
ชนะตุงโพกี่นาทีนั้นชนะมา
15 นาทีครับ
19 นาทีนะครับทางชนน้องไปยังไงที่เล่นมา
เรื่อยๆครับ
ชนเหลือๆสายคลาสสิกนะครับ
ครับ
ทุกคู่รอบนี้วางไว้กี่นาทีครับ
วาง15 นาทีครับ
15 นาที วิชาทางชนเขาเป็นที่น่าพอใจไหมวางรอบนี้
กังวลทังคิดครับ
กังวลสักนิดนะกังวลสักนิดแต่ว่าไม่มาก
ไม่มา
สัก 90% ได้ไหม
เป็ดรีบ
สัก 80% นะ 80% นะครับกังวลแค่ 15% ครับผม
ครับ
น้องทุกคู่รอบนี้นี่กินยากินน้ำได้ปกติไหมครับ
หญ้าปอนน้ำทุกปอนครับ
ถังซองย่างเลยต้องทำหน่วยซะหน่อย
ครับ ครับ
ครับผมเบ้าอยู่ขอได้กี่วันแล้วนี้
ที่ว่าวันเลยครับ
10 วันสะดวกสบายดีนะครับสะดวกสบายดีน้องติดคู่รอบนี้นี่ใส่ดนเกเรไหมครับ
ดอนครับดอน
ดนแรงไหม
ดอนไม่เล่งครับ
ไม่แรง
ดอนยกมั้งครับ
ยอกมั้งมีเขาแขนได้ไหม
เข้าเก๋ไม่ขายได้ครับ
ถือว่าคนอื่นเขาแขนไม่ได้คือทอมัด
ครับครับ
ยกเว้นควานอย่างเดียว
ครับ
พาเดินวันกิโลครับ
ตอน5 โล 6 โลครับ
ตอนนี้เบาไหมยังบ้า
ยังไม่เบาตีครับ
ยังไม่เบาทีนะครับ
ครับ
ครับผม หลักถอควานไหมพอพาเดิน
ต่อมั่งยก
ถอมังยอกมังหน้าลมของเขาหรือถอใครยอกใครยอกควานนะครับ
ครับผม
ยาที่บ้าหาเองโดยเช้าสมัคร
ไอ้อิงมั่งเจ้ามั่ง
หาเองมังเช้ามังปนเปกันไปนะครับ
ครับ
รอไปถึงวันชนนี้ตอนนี้ในสายตาของบ้า โคโนตลังข้าวนี่ความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
70% ครับ
70% เดี๋ยววันชนนี้นะเต้นครบร้อยนะครับ
ครับ
รอบนี้บ้ามีความมั่นใจแค่ไหนครับ
99% ครับ
99% เดี๋ยวพอวันชนนี้ก็เต็มร้อยนะ
ครับ
ถ้าวัวเต็มร้อยคนก็ต้องเต็มร้อยแล้วครับต้องไปผอมคู่กันนะ
ครับผม
ครับผมอยากให้เบ้าพอถึง FC หรือผู้ติดตามของโคโนตลังข้าวคมพยักในรอบนี้ครับ
ครับว่า FC ขายกูวัยรุ่นได้เดียวมาจอยจุ่มจอยเจียโน้ตลังข้าวผมอยากกันครับ
ครับผม
ครับ
ไม่เจ็บไม่คลายคือไม่ท้อนะครับ
ไม่ใช่ไม่การไม่ต้นไหน
ครับผมครั้งนี้เดิมมันเท่าไหร่ครับ
1 ล้านครับ
1 ล้านนะครับ1 ล้านนะครับสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับโคโนตลังข้าวคมพยักนะครับในวันพุธที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ ยังไงผมก็ขอให้พี่เบ้าแล้วก็โคโนตลังข้าวเอาเบี้ยเอาชัยชนะเอาเงินโล่ลบขายลบเลือนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมาที่สัมภาษณ์คุณมาครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ยังจริงเลยครับ